เจ็ดสิบ ปี สิบสี่ แผน จีนผงาดขึ้นอันดับหนึ่งของโลก เหมาเจ๋อตงคาดการไว้ บทวิเคราะห์ของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ของสหรัฐอเมริกา และนิตยสารดิอีโคโนมิสต์ของอังกฤษที่เคยนำเสนอข่าวด้านลบของจีนเป็นหลัก ถึงกับพาดหัวข่าวและทำเรื่องรายงานพิเศษหลายครั้งในปีนี้ว่า ด้วยศักยภาพโดยรวมของเศรษฐกิจจีนแข็งแกร่งเกินคาด และได้แซงหน้าอเมริกาไปเรียบร้อยแล้ว แซงหน้าอเมริกาก็ย่อมหมายถึงว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้ว ตรงกับคำคาดหมายของประธานเหมาเจ๋อตงเมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว ที่เล็งไปสู่เป้าหมายในอนาคตว่าถ้าจีนสามารถพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถไล่ทันและเอาชนะสหรัฐอเมริกาได้ โดยต้องใช้เวลาอย่างน้อย ห้าสิบ ปี แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปี ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของแผนพัฒนา ห้า ปีฉบับที่ สิบสี่ รวมเวลาพัฒนาประเทศ เจ็ดสิบ ปีพอดี ผลปรากฏเป็นไปตามการคาดหมายของประธานเหมา โดยการสรุปของบรรดาผู้เชี่ยวชาญในโลกตะวันตกเอง ด้วยจีนดำเนินกิจกรรมอวกาศและการทดลองทางวิทยาศาสตร์สำคัญสำคัญไปได้อย่างรวดเร็ว แซงหน้าสหรัฐและกลุ่มประเทศทุนนิยมตะวันตกในแทบทุกด้าน ในสายตานักวิเคราะห์ตะวันตกวันนี้ จีนกลายเป็นมหาอำนาจที่ทรงพลานุภาพสูงสุด ยิ่งกว่ามหาอำนาจใดๆในประวัติศาสตร์หลายพันปีของมวลมนุษยชาติจับทางจีนสันติตั้งรพีภากร เจ็ดสิบ ปี สิบสี่ แผน จีนก็ผงาดขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลก ความเป็นประเทศยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งของโลกยุคใหม่ของจีน กำลังเป็นที่ยอมรับมากขึ้นในหมู่นักสังเกตการณ์ นักวิชาการและนักคิดนักเขียนชื่อดังในสหรัฐอังกฤษเยอรมนีและอีกหลายๆประเทศทั่วโลก ที่เคยเชื่อมั่นในความเจริญก้าวหน้าของโลกทุนนิยมตะวันตกมาโดยตลอด โดยเฉพาะบทวิเคราะห์ของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ของสหรัฐอเมริกาและนิตยสารอีโคโนมิสต์ของอังกฤษที่เคยนำเสนอข่าวด้านลบของจีนเป็นหลัก ถึงกับพาดหัวข่าวและทำเรื่องรายงานพิเศษหลายครั้งในปีนี้ว่า ศักยภาพโดยรวมของเศรษฐกิจจีนแข็งแกร่งเกินคาด และได้แซงหน้าอเมริกาไปเรียบร้อยแล้ว แซงหน้าอเมริกาก็ย่อมหมายถึงว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้ว ตรงกับคำคาดหมายของประธานเหมาเจ๋อตงเมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว อันเป็นปีแรกๆของการพัฒนาประเทศตามแผนพัฒนา ห้า ปีฉบับที่หนึ่ง หนึ่งเก้าห้าสาม ถึง หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ที่เล็งไปสู่เป้าหมายในอนาคตว่า ถ้าจีนสามารถพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถไล่ทันและเอาชนะสหรัฐอเมริกาได้ โดยต้องใช้เวลาอย่างน้อย ห้าสิบ ปี แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปี ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของแผนพัฒนา ห้า ปีฉบับที่ สิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า รวมเวลาพัฒนาประเทศ เจ็ดสิบ ปีพอดี ผลปรากฏเป็นไปตามการคาดหมายของประธานเหมา โดยการสรุปของบรรดาผู้เชี่ยวชาญในโลกตะวันตกเอง ผู้เชี่ยวชาญของโลกตะวันตกได้ลำดับความแข็งแกร่งของจีนที่เหนืออเมริกาในด้านสำคัญสำคัญเช่น ปริมาณการผลิตและใช้กระแสไฟฟ้าของจีนสูงกว่าหลายเท่า ซึ่งเป็นฐานรองรับการพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ ในอนาคตที่สำคัญที่สุด ปัจจุบันอุตสาหกรรมการผลิตกระแสไฟฟ้าและแบตเตอรี่ของจีนล้ำหน้าไปมาก ส่งผลให้จีนกลายเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่แผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆอย่างรวดเร็ว กระทั่งทิ้งห่างประเทศอุตสาหกรรมตะวันตกโดยรวมอย่างชัดเจนด้วยฐานอันมั่นคงของอุตสาหกรรมการผลิตยุคใหม่ผลักดันให้จีนดำเนินกิจกรรมอวกาศและการทดลองทางวิทยาศาสตร์สำคัญสำคัญไปได้อย่างรวดเร็วแซงหน้าสหรัฐและกลุ่มประเทศทุนนิยมตะวันตกในแทบทุกด้านในสายตานักวิเคราะห์ตะวันตกวันนี้จีนกลายเป็นมหาอำนาจที่ทรงพลานุภาพสูงสุดยิ่งกว่ามหาอำนาจใดๆในประวัติศาสตร์หลายพันปีของมวลมนุษยชาติกระบวนการเติมเต็มประเทศจีนให้ผงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกได้ภายในระยะเวลาที่แน่นอนตามจินตนาการของเหมาเจ๋อตงเริ่มจากความเชื่อมั่นในระบอบสังคมนิยมที่ก้าวหน้ากว่าระบอบทุนนิยมประชาชนชาวจีนนับร้อยนับพันล้านได้ตื่นขึ้นมาแล้วเป็นเบื้องต้นบนพื้นฐานทางประวัติศาสตร์นี้เมื่อพรรคและรัฐบาลจีนดำเนินนโยบายอย่างสอดคล้องกับความเป็นจริงของจีนสอดคล้องกับความเรียกร้องต้องการของประชาชนชาวจีนก็ย่อมจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนซึ่งเมื่อเรานำเอาแผนห้าปีทั้งหมดของจีนมากางดูก็จะพบว่าในแต่ละแผนมีเป้าหมายหลักกำกับไว้อย่างชัดเจนเช่นเป้าหมายหลักของแผนหนึ่งคืออุตสาหกรรมเหล็กทั้งโรงงานถลุงเหล็กอันกังและปริมาณเหล็กที่ผลิตได้รถยนต์คันแรกที่ผลิตได้เป็นต้นล้วนตั้งอยู่บนฐานการพัฒนาอุตสาหกรรมเหล็กเพื่อปูพื้นฐานอุตสาหกรรมหนักให้แก่ประเทศจีนในการที่จะพัฒนาตัวเองทางด้านอื่นๆต่อไปต่อมาในแผนสองจีนต้องเผชิญกับการคุกคามสองด้านทั้งจากสหรัฐและสหภาพโซเวียตจีนทุ่มกำลังไปยังการพัฒนาระเบิดปรมาณูจนสำเร็จต่อมาแผนสามก็ปรับฐานอุตสาหกรรมเป็นสามส่วนโยกย้ายฐานอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์เข้าไปยังส่วนในของประเทศเพื่อป้องกันการทำลายของศัตรูภายนอกแผนต่างๆต่อจากนั้นได้มุ่งไปในทางสร้างชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนพัฒนาการค้าการลงทุนยกระดับการศึกษาและสวัสดิการสังคมควบคู่ไปกับการปูพื้นให้แก่การพัฒนาสีเขียวเช่นการพัฒนาพลังงานสะอาดจากน้ำลมและแสงอาทิตย์แทนที่พลังงานจากฟอสซิลรวมทั้งเริ่มโครงการอวกาศส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรจัดทำเครือข่ายดาวเทียมนำร่องเปยโตและสถานีอวกาศเทียนกงตลอดจนการส่งยานสำรวจไปลงดวงจันทร์และดาวอังคารขณะที่การพัฒนารถไฟความเร็วสูงก็ก้าวหน้ามาเป็นลำดับจนกระทั่งเป็นที่สุดของโลกรวมทั้งการดึงคนจีนออกจากความยากจนได้สำเร็จบริบูรณ์ผลงานในแผนที่ สิบสามถึงสิบสี่ ของจีนนับเป็นการเติมเต็มครั้งใหญ่ด้วยแผนปฏิบัติการ ไอ ที Plus และแผนปฏิบัติการ เอ ไอ Plus ภายใต้แนวคิดชี้นำเรื่องพัฒนาพลังการผลิตคุณภาพใหม่กระตุ้นเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์คุณภาพใหม่ขึ้นมาเป็นพรวนทั้ง DeepSeek และ Unitree ในแผน สิบห้า ระบุชัดว่าจะเนรมิตให้จีนกลายเป็นสังคม เอ ไอ ด้วยศักยภาพโดยรวมของพลังการผลิตคุณภาพใหม่ในที่สุดเมื่อถึงเวลานั้นเสียงคลางแคลงสงสัยและเยาะเย้ยถากถางทั้งหลายแหล่ที่เคยมีมากในอดีตและมีน้อยมากในปัจจุบันก็จะหายไปจนหมดสิ้นไขคำจีนสร้างเซิงลอยสูงขึ้น
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์